สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ มาแล้ว โอ้โหมื้อนี้เชฟกระทะเหล็กครับ กับข้าวโอ้ย ผัด แตงใส่หมูครับบ่เป็นผัดหมูใส่แตงกันมายะหลัด
สงสัยจะเป็นหมูมั้ยเนี่ย
บ่ผัดแตงใส่หมู
เป็นแตงใส่หมูจะ
อันนี้ยังบ่นี่
อันนี้พะโล้หมู
พะโล้หมู โอ้ยเบิ่งครับเชฟ
ยังไม่เปื่อยเลยนะคะสักครู่นะ
ยังไม่เปื่อยนะคะ
ที่แบบผัดแตงใส่หมูไปก่อนนะคะ
ค่ะแต่เป็นหมูเออแต่ว่า
จิ้ม
แต่ว่าหมูนี่หมูพะโล้นี่มีแต่ตอนล้วนๆอ่ามีแต่ตอนเอาพะโล้พะโล้ไข่อย่างงี้ไหมแต่ว่าพวกเฮากินไข่บ่ได้
อันนี้หมูล้วนๆมันเนี้ย กินไม่ได้ค่ะ
ครับกินได้แต่ตอน
จ้ะ
วันนี้พะโล้หมูนะครับพะโล้หมู
พะโล้หมู
หันมาทางนี้ครับ เลขา เลขาได้นอนเอดเปรตแล้วครับเลขาครับ
หมดหน้าที่แล้ว
หมดหน้าที่แล้ว
คือมันผัดเข้มๆหอยมากลูกมาเอาไป
เป็นไงลูก
ไปหาซาเล้งขน
อืมจบข้าวไปใช่ก็
ยืมหารถหายืมรถซาเล้งให้แน่ไปขนน้ำ
คุณอาไม่ใช่
พูดอยู่กับทอม
ทั้งนู่นน้ำสามสิบถัง
เด้นั่นรถเจ้าภาพไหมรถกระบะเจ้าภาพก็นั่งกินเบียร์นั่นขึ้นมอไซค์
แม่อยู่เป็นเจ้าภาพ
เออ
แต่แล้วเพิ่นนั่นเพิ่นให้ข่อยอยู่พุ่นดิ
ไป
เจ้าใหญ่ผู้ข่อยมาหนีเพิ่นว่าให้อยู่พุ่นเลยที่แหละ
ไปไปเคลียร์ไปเคลียร์อย่าหลัดไปเคลียร์เลยเจ้าภาพไว้นั่น
รถผู้บ่อยอยู่หันที่เอาอยู่
แมน
อยู่ไหนก็สร้างเพิ่นผู้ชายเพิ่นก็แบกมาบ่ไกลดอก
ก็บอกเจ้าภาพว่าโอ้เจ้าภาพขาหนูแบก
ใหญ่รถ
ย้ายน้ำให้หนูแน่หนูเป็นแม่ยิ่งแม่ยา
เมื่อได้ใหญ่แต่น้ำหมดลูกออก
ใหญ่เมื่อสี่สิบถังเลย
บอกเราเลยนะกระบะเราเลยนะ
จนเจ็บคอมือแล้ว
เอาเจ้าสิกาว่าบ่เอาซ่อมซ่อมซ่อมยายหลัดซ่อมยายหลัด
เอาลงมาได้มันสูงเลยนะผู้รู้แบกอยู่นี่บาทละสี่สิบนี่ได้ตนเนี่ย
ค่ะ
เอามาสอง
เดี๋ยวผมผมสิบอกให้ผมเอาเสียสิผมสิบอกให้
จ้า
ผมสิบอกให้เด้อ
จ้า
ไอ้ไอ้ขอยืมกระบะไอ้ถอยไปนิดนึงให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็จะเอาน้ำขึ้นกระบะแล้วกระบะก็ถอยมานี่บัดนี้ ถ้าเพิ่นสิแบกเองมันก็แบกจากพุ่นพูนลงทางคอยออกพุ่นครับ
จ้า
มันบ่ไหวแห้งเพิ่นเพิ่นว่า
อ๋อ
เออ
น้ำน้ำแบบนี้
น้ำถัง
น้ำถังครับ
ไปไว้พุ่นมาเนี่ยน้ำที่ทำกับข้าวหมอลำนี่ค่ะ
อ๋อ น้ำที่ทำข้าวบ่
จ้าเพิ่นเอาไปตั้งแต่
ครับ เพิ่นผัดเอาไปปรุงไว้เทิงๆบัดนี้ ถ้าแบกก็แบกได้อยู่แต่ว่ามัน
บัดนี้มันข้างในมันลง
มันมันลงเลิกเนาะมันใกล้ถ้าเป็น
เขาอยู่ซื้อไหนครับ
นี่เด้เอามาไว้รถขั้วนี่ครับ
อ๋อนี่นี่
ครับ
เดี๋ยวถือซอยกันง่ายไว้หนีเด้อคุณหนึ่งหับอยู่ตารางเด้อถ้ารถนี่มันจะตีรถตู้
มันจะข้าวรถตู้นะ
แม่นแม่นเขาหิวซอยกัน
ยกยกมาช่วยช่วยทีมงานเฮามากครับบ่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 ดนหรอกครับ
ไอ้คนงานเขาไปใส่หึ
เอาง่ายง่ายง่ายให้เพิ่นเนี่ย
มันจะสะดวกกว่า
ลูกพี่หิวคนนั้นแหละ
มันจะสะดวกกว่า
เออเอากันนะแล้วแต่แล้วแต่ความสะดวกของท่านเจ้าภาพครับ
อันนี้ครับอันนี้ก็มีแต่เจ้าภาพแหละครับนี่
ครับ
เออมีแต่เจ้าภาพแล้วนี่
เศร้าแล้ว
เพราะว่าแม่ครัวเพิ่นหมดลูกสิตกแล้วนี่
บ่ที่แล้วเพิ่นเอาอยู่นี่นะบัดนี้มันอันนั้น
จะสิเลี้ยวงานผลละคือ ถึงผมขึ้นเวทีแบบนี้บ่ได้แล้วผมเสียเปรียบ
ก็ดีสุดนี่ตัวพี่ได้เฮาก็ได้
เอาจังซี่เลยเนาะเอาจังซี่เลยเนาะ
สุดนี่แล้ว
เอาเอาไอ้เอาขอบคุณหลายๆครับ นี่ยายหลัดนี่แก้ว แก้ว
เจ้าเจ้าเอา บอกบอกเขานี่แล้วมาแล้วบอกว่าให้ไปอยู่ด้วยหัน
เออ
เราเลยไปไปหา
เออ
เขาไม่ได้สิมาหนึ่งเขามามาดิ
เจ้านี่ต้องเสียค่าคู่ค่าค่ายให้ข่อยเด้
เออแค่นั้นไหน
เออ เขาต้องมีทักษะในการเว้าตัวแต่ว่ามีทักษะในการเว้าเจ้าเขาก็จะบอกเจ้าว่าแบกเลยครับ
เอามาให้แล้ว
เอามาให้แล้ว <laughs> บรรยากาศช่วงยามแลงๆครับพี่น้องครับ บุกหลังครัวครับพี่น้องครับ เอา อันนี้มามาใหม่บ่ เอา มีลำไยไปใส่
เอารถเอาซ่อมแอร์
โอ้เจ้าก็เลยมาแทนเราบ่
แม่นสามมือ
สามมือ
สามมือสี่มือ
โอ้
รถขอนแก่นพุ่นนะจบขอนแก่นพุ่นว่า
รถขอนแก่น โอ้จบงานขอนแก่น ขอนแก่นกับวันที่สามตัว บรรยากาศยามแรงๆจ้า งานนาอีกแล้วจ้างานนาจ้า งกผมงอกนะ เริ่มจับจองพื้นที่กันแล้วครับ โอ้ย ลงหลายป้าดิป้ากับใต้พะนะรู้มั้ย ฮะ แต่ ป้าด ป้ามันตกใจเพิ่นหรอวะป้านี่ไหม คนนี้ละ นับเบิ้งเมืองจากโตนะ เป็นปะ มีแต่ปลาคอตัวใหญ่ปะ โอ้ ป้าตกใจไปแล้ว ทีมมารับมานอนครับพี่น้องครับโอ้ วังเสาร์นี่ก็ ทีมอาจารย์ดนตรีครับ กับรถบัส แรงมากวันนี้ทีมมารับมานอนครับ
มันต้องมาอยู่กลางเฮียนี่แหละ
ไปเบิ่งก่อนว่าหมานี่ดีบ่ หมาเล่นๆที่หมานี่ดีวะ วังเวทน่ะทีมอาจารย์ดนตรีเขาหมานี่หลีเด้ สายพญาละมามึงดู ปาดปลาคอใหญ่ดีตัวนี้
นี่ปลาข้อหนัก
ปาดหมานดีตัวนี้ โอ้ ว่าหมานแท้ เฮ้ย เคยทั้งเจ็ดวะนี่ เคยทั้งเจ็ด นอนฟังแต่ลำเรื่องเงาะป่าเงาะป่านี่เคยทั้งเจ็ดแท้ดิตัวนี้
เงาะป่าคาถาดีๆต้องมาเจอเอ็ด
เออ
เจ็บบึกกระบอกป่าได้สาดิ โอ้ยอย่าไปอยู่โดนละทุนเอ้ยลงมา ได้ยิงได้ยิงเอาดิดิ มันมันไปไหนวะ นี่น่ะ ไปของน้ำโอ้บอลได้ยิงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนลงบ่อลงสระไปนี่นับกันบ่นี่ ฮะ ได้นับกันไว้บ่นี่
หมอยังงมหา
บ่
ไปขี่รถน้ำก้นเอาสองมือ
โอ้ นับกันเอาเนี่ยเด้อบ่แม่นว่าขึ้นมาปุ๊บเหลือหกเหลือเจ็ด ลงไปเก้าจังซี่นะหายสอง
นี่ไม่ดีนะเอา ไอ้ชิบไปไหนวะ
เอาเอาเอาขวดมัดใส่แอวไอ้คิมไปนะ ขวดมัดใส่แอวแล้วไปอ่ะ
แต่ว่าจมมองใดก็เห็นนะ
แม่นนะ
เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ